ได้ค่าจ้างแล้ว ได้ค่าจ้างเก็บพริก เป็นไอติมแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง
สวัสดีครับ
หนูทำอะไรวันนี้
I'm chili and nothing chili for me pepperoni and make มะเขือผัก มะเขือ
มะเขือด้วย พริกด้วย โอเค แดดกำลังดีเลยอ่ะ รีบเก็บ เอาเก้าอี้หนู พร้อม กรรไกรพร้อม โอเค เสียงระฆังลั่นละ กี่โมงกี่ยามเนี่ย ป๊าป๊าเก็บเก้าอี้แล้วลูก วันนี้มีแดดนะคะ แดดเพิ่งออก แล้วป๊าป๊าก็เลิกงานเที่ยง น้องอเล็กก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนกินข้าวเสร็จแล้วเอาไปช่วยป๊าป๊า ใส่บูทหนูด้วยลูก ใส่บูทด้วย ก็คือโต๊ะเก้าอี้ที่อยู่มุมนี้นะคะ เดี๋ยวจะเก็บเข้าบ้านเนาะ แล้วก็คลุมผ้าคลุมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นี่ ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ วันนี้แดดเพิ่งออกนะคะ แล้วอันนี้ ล่ะ
Rein. Probier, ob der passt. Ja, den. Schau jetzt, ob er passt.
เดี๋ยวให้แดดออกแล้วก็ หญ้าแห้งๆหน่อยเดี๋ยวแม่พาเก็บพริก
Groß.
ฮะ
So wie der Papa. Das eine da und dann auf zuschrauben ein bisschen.
ถอดขาออก ถอดขาเก้าอี้ออกทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ ถอดออกแล้วก็ใส่น็อตใส่แหวนไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องถอดออกทั้งสี่ขาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปเก็บในห้องเก็บของเนาะ ในสวนหลังบ้านของเรานี่เองนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้นั่งแล้วเนาะ ก็จะเจอกันใหม่อีกทีก็นู่นแหละ ซัมเมอร์นะ คะ
Schau mal, Mama, schau die Dreher, die gibt's immer rund dich, Papa.
พอที่จะ นั่งในสวนในระเบียงนอกบ้านแบบนี้ได้ เราก็ถึงจะเอามา วางนะคะ เอามาประกอบเอามาวางใหม่นะคะ
Da ist auch noch ein.
อือฮึ เดี๋ยวอย่างนั้นนะลูก เก่งมาก อือฮึ เอา <laughs> ไม่มีพลังเหรอ เมื่อกี้กินข้าวหมด2จาน มาถึงบอกมาม่าอยากกินต้มยำพนวะ มาม่าก็เลยทำต้มยำ น้ำข้นให้ เพิ่นก็คลุกกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แซ่บหลายหมดไป2ถ้วย อร่อยไหมลูก
Medicine for not.
อือฮึ อร่อยไหมลูกต้มยำอร่อยไหม
Jetzt.
ชอบเหรอ อือหือ แต่ป๊าป๊ากินไม่ได้ป๊าป๊าบอกเผ็ด
Nur zwei.
Wieso euch die Haare, Papa? Ha?
Hm?
So euch die.
นั่นแหละเอาใส่ไปอือฮึ โอเค
Mama.
อือฮึ อ่ะ
Baba.
เออ
Mama, what about one here left? I want Mama, why am I not do alone?
ใส่เลย หืม
You make about
หนูมาม่าเอาวางไว้เฉยๆหนูก็ใส่ลงไปว่ะ
the link.
อืมใส่ลงไป
The link, this one link and this other link.
โอเคอะเดลิง <laughs> หูอีกว่าเขาเอิ่นว่าลิง เขาเรียกว่าแหวนใช่ไหมรู้อีก หืม
Here, Mama, make it 1, 2, make 1, 1, 2, 3, 4. Make 4, Mama, bitte.
โอเค
But with Mama,
ให้หนู ให้มาม่าช่วยอะไร
I'm having this thing for here.
เอาใส่ตรงนู้นโอเค
And I bring it to Papa.
โอเคเขาบอกว่าให้มาม่าเอาแหวนใส่เอาหัวน็อตใส่แล้วก็ถือเขาจะถืออันนี้ไปให้ป๊าป๊าเอาถือไปเอาถือไป
Oh, yes.
อือฮึถือไปให้ป๊าป๊าเดี๋ยวมาม่าใส่รอโอเค อันเดียวก็พอหนักเดี๋ยวล้ม
Oh, this have not, Mama. This have not.
อ้าวยังไม่ได้ใส่เอานู่นใส่ก่อนนู่น เออที่ใส่แล้วเอาไปเอาอันเดียวพอแล้วค่อยมาเอาอีกโอเค เดี๋ยวมาม่าทำรอโอเค
Baba, du schraubst nicht, okay, leider, du schraubst.
อือหือ
Nicht doch.
หนึ่งสองสาม
Mama, you must.
หนูเอาอันเดียวพอเอาอันเดียวเอาข้างบน
No,
Und hier, hier
อ่าฮะ
und hier. Because windy
โอเค
off, you know.
หาเชือกหาอะไรมามัดป๊าป๊าบอก เพราะว่าเดี๋ยวลมแรง
Und hier can stand on it here.
โอเค อ่าฮะ เดี๋ยวมามาหาเชือกมามัดปะ เอาหมุนดีๆลูกหมุนดีๆ <laughs> หมุนเก็บผ้า อือหือใกล้แล้วใกล้แล้ว เอา เออคนอย่าหมุนตามว่ะหมุนแต่มือ เดี๋ยวเวียนหัว อ้าว good boy อันนี้ไปมัด มัดทางนี้มัดทางนี้ มัดผ้าตรงนี้ อือฮึ เฮีย อย่าเอาสอดเข้ามา อันเดียวพออือฮึ ใช่แล้ว แล้วก็สอดมาหาทางนี้ อย่า อย่างนั้นแหละลูก อือฮึ แล้วทำไงต่อทำเป็นเปล่า ว้าว ซุปเปอร์ อือฮึโอเค ทำเป็นทุกอย่างเลยเด็กคนนี้นี่เก่งมาก ข้างล่างอีกอ่ะฮะ
เอา
โอ้
ข้างล่างน็อต
อันนั้นป๊าป๊าทับไปแล้วไม่เป็นไรป๊าป๊าเอาเก้าอี้เหยียบไปแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวมาม่าดูว่ามัดตรงไหนได้บ้าง เอาจับไว้ให้ป๊าป๊า ตัดไม้ไว้ทำฟืน มาม่ากำลังมองว่าจะเอาล้อรถเนี่ยไปวางไว้ตรงไหนดี
Baba, ganz klein machen, ganz.
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปลูกไม้ดอก
Aber Baba, Baba,
แม่จ๋าคิดว่าน่าจะปลูกทิวลิป
du machen eine schnell
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวดูก่อน
Das da du auch schon. Ich bin raus schon.
ไปตรงนี้ตรงนี้ วางตรงที่หญ้าไม่เกิดนะลูก เดี๋ยวมาม่าจะพาไปซื้อทิวลิปมาปลูก ใส่บูทไหมอ่ะ เดี๋ยวถุงเท้าหนูจะเปียกนะลูกนะ มาใส่บูทก่อนมาเร็วๆ เนี่ยวางตรงนี้ ตรงนี้ตรงที่ไม่มีหญ้าเกิดน่ะนะ โอเค ตรงนั้นเลยจอดจอดจอด อ่ะฮะ โอเค วางลง โอเค เดี๋ยวมามา ใส่บูทก่อน ตรงนี้นะคะ เคลียร์พื้นที่แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างพอเหลือที่จะปลูกอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยว แม่จ๋าจะปลูกผักชีนะคะ นี่เป็นผักชีที่เราเก็บเมล็ดไว้เองนะคะ ที่ปลูกตรงนี้เพราะว่าถ้าหิมะมาหรืออะไรเนาะหนาวก็คือสามารถปิด ตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็แม่จ๋าเคยปลูกแล้วผักชีก็คือ ถ้าเขามีที่ปิดอย่างเงี้ยคือเขาจะรอดนะคะ ถ้าหิมะมาเขาก็จะรอดนะคะ ไม่ตายนะคะ ถึงเขาตายก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะลองเสี่ยงลองปลูกดูนะคะ นี่อันนี้ก็คือตัดเมล็ดแมงลักอีกรอบนะคะ เขาเริ่มแก่แล้วเนาะตัดออกเลยนะคะ เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ ปีหน้าเนาะ งามๆหอมๆ อันนี้ก็เป็นแมงลักนะคะ แม่จ๋าเก็บออกหมดเลยเนาะโอ้ตัวผึ้ง ก็คือ ถ้าเราไม่ตัดออกเขาก็จะไม่แตกยอดให้ใหม่เนาะอากาศช่วงนี้เห็นว่าแดดดีแม่จ๋าก็เลยลองตัดออกนะคะ แห้งบ้างสดบ้างไอ้ที่สดๆเนี่ยคือแม่จ๋าจะเอาไปกินนะคะ ก็เลยตัดออกหมดเลยที่เป็นดอกเนาะ หนู มาม่าจะเล่าอะไรให้ฟัง ดูตรงนั้นน่ะเห็ดคุณยายเกิดเต็มเลยเห็ดหูหนูคุณยายอ่ะ หนูจำได้ไหม <laughs> ไปละ นั่นแหละเห็นไหม ดอกกำลังงามๆเลยเกิดเต็มเลยเห็ดหูหนูคุณยายแต่เราก็ไม่กล้าเก็บเนาะ ยายแกก็ไม่ค่อยอยู่นะคะแกอยู่ที่อินสบรูคแกจะมาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าของเราอ่ะเนี่ย ต้นอันเนี้ยคือมีเห็ดหูหนูด้วยกำลังเกิดเล็กๆเอง แต่ของคุณยายน่ะคือ กำลังงามเลยกำลังกินนะคะเก็บได้กินได้เนาะแต่เราก็ไม่กล้าไปเก็บของเพิ่นเนาะ
One, Mama Bay.
ของเราเหรอลูกเดี๋ยวมาม่าพาดู ตรงนี้ เนี่ยของเราอยู่ตรงนี้ กำลังออกน้อยๆนี่ เนี่ย เห็นไหมหนู
โอ้
เนี่ยกำลังออกน้อยๆน้อยๆอยู่เนี่ย อันนี้คือเป็นกิ่งไม้ที่ตายแล้วนะคะ
Mama, this seems like
ก็เลยมีเห็ดหูหนูเกิดหรือยังไงแม่จ๋าก็
คุณยาย over there. Mama, this seems like คุณยาย Mama.
เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติก็ไม่มี
Mama, this seems like คุณยาย Mama.
อ่าฮะหนุนแต่ของคุณยายน่ะดอกงามๆเลยนะคะนี่บนต้นไม้นี่
You that okay? I
ไม่ตัดเราไปตัดชิลีของเราดีกว่าไป
ตะกา That here is okay.
อือฮึ
That here you want.
โอเคก็ไปเอาเก้าอี้เล็กหนูมาอือฮึ
No, you one.
โอเค ตังเก
I want big one.
เอาวางลงวางลง อือฮึ ใครจะตัดก่อนเอารีบกินไอติมละลายหมดแล้วนะ
Automatic. But Mama is
อืม
I must have in my head, Mama. You know,
อืม
this one, you know, I want one here and one for ice cream here and one for my for this.
โอ้ มามัด อืม โอเค วันนี้ ไปโรงเรียนวันสุดท้ายวันนี้วันอังคาร แล้วก็โรงเรียนของหนูหยุด1 อาทิตย์นะคะ
Mama, จับ Mama here. จับ
โอเคมาม่าตัดให้หนูจับอ่ะ
อือ
แซ่บบ่
อือ
อือฮึแซ่บหลาย
จับไหล
<laughs> โอเคอ่ะ ไหนจับตรงไหน โอเค ใส่ตะกร้า เดี๋ยวมาม่าตัดใบออกก่อนดีกว่าเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นพริก หรือหนูว่าไงเนี่ยมาม่าตัดตรงเนี้ย เนี่ย โอเคไหม
No.
คิดว่าไง
It's here.
อันเล็กๆเหรอ
Here.
อันนี้ไหมอันนี้ใหญ่ๆดีกว่าไหมนี่
Mm-hmm.
อือฮึ โอเค เอาใส่ตะกร้า อ่ะหนูรีบกินดีกว่าเดี๋ยวมันจะละลายหมดแล้วไอติมหนูนะ เดี๋ยวค่อยช่วยมามะรีบกินก่อน <laughs> ไปไหนวันนี้เมื่อวานอะมาม่าบอกว่าจะพาไปเล่นเลโก้แต่พอหนูนั่งรถไปกับมาม่าหลับเลย ก็เลยอดได้ลงซื้อของอดได้ลง
Mata hier bitte.
ตรงไหน
Hier.
โอ้ยมันน้อยแท้ลูก เอาตรงไหนอีก
Big one here.
โอเค ตรงไหนวะนี่เฮียอ้าวโอเค
Oh yeah.
เนี่ยลูกนี้ไงนี่จับ
Mommy, that one here is that.
อ่าฮะเอาจับโอเคตัดทิ้งเลยต้นเนี่ยโอเคโอ้ยแสบบ่
Mm-hmm.
เอาหนึ่งสองสามโอเคได้เยอะยัง
No.
No
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Only 7 need more.
เซเว่น
Mm-hmm.
โอเคไหนดูสิ
And the big one here.
โอเค
You see? See?
เอาตัดทางนี้
Huh?
เห็นไหมนี่เยอะเลยนี่
No, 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 here. I know where here.
โอเคมาม่าตัดใบออกให้แล้วถึงมองเห็น
Mama, how are you doing?
ได้บ่
I got two here.
เริ่มแก่มากแล้ว
Wait, don't know where.
เห็นบ่
You know?
มาม่าบอกให้ตัดใบออกก่อนหนูมองไม่เห็นนะลูก
I now. เอา
เห็น
ตกแล้ว
นี่ไงลูกนี้สุกแล้วเนี่ยเอาตัดออก
ลุงนี่สุกสุกสุก
แก่แล้วลูกโอเค ตัดเองนะ
Too hot. It's too hot, Mama. You can have this one.
เอา
But it's too hot
โอเค
for big one.
หนูเก็บพริกนะเดี๋ยวมาม่าตัดใบให้นะหนูจะได้มองเห็นโอเคคนเก่งของเราเนี่ยเข้าบ้าน <laughs> เห็นตาหมวกกับกันไก่บอกมาม่าขอไปดูการ์ตูนก่อนว่าจันโอเคเดี๋ยวมาม่าจะรีบเก็บก่อนนะคะแดดเริ่มหมดแล้วนี่เดี๋ยวรีบเก็บก่อนเดี๋ยวจะไม่เสร็จอีกนะคะวันนี้เนาะ พริกของเรานะคะ ก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ มีแต่ลูกสวยๆเลย แล้วก็แมงลัก ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรม1วันของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็มีแดดในวันที่มีแดดเราก็เข้าสวนนะคะ ปลูกผักเก็บผักอะไรกันไปนะคะทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆไปกิจกรรมในวันว่างๆที่อยู่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะคะ และท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมีความสุขสุขกายสุขใจกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ